ผมว่ามีหลายคนที่รู้เรื่องนี้แล้ว และยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วสรุปแล้วมันคืออะไรนะครับสำหรับคนที่ไปทำใบขับขี่สาธารณะมาแล้วเนาะก็จะมีบางคนได้รับและยังไม่ได้รับนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเช็คดูเนี่ยมันจะมีค่าชดเชยขึ้นมาแบบนี้นะครับ บางคนได้ 1,000 บางคนได้ 500นะครับสรุปแล้วเนี่ยมันได้จากอะไรและทำยังไงถึงจะได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะจะได้เฉพาะคนที่ไปทำใบขับขี่สาธารณะมาแล้วนะครับ และต้องยื่นนะครับกรอกแบบฟอร์มของทางบริษัทส่งเข้าไปนะครับ ถึงจะได้นะครับในส่วนของค่าชดเชยตัวนี้เข้ามาเนาะไม่ใช่ว่าใครมีใบขับขี่สาธารณะแล้วกรอกแบบฟอร์มจะได้เลยนะครับต้องอัปโหลดเอกสารใบขับขี่สาธารณะหน้านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเอกสารต้องยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะกรอกข้อมูลเข้าไปได้เนาะแล้วบริษัทเขาให้อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เป็นโพสต์ของทางบริษัทที่เขาโพสต์ไว้เนาะนานแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเรายังสามารถกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอรับค่าชดเชยได้อยู่นะครับในส่วนของค่าชดเชยจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับขึ้นอยู่แต่ละเดือนเนาะว่าบริษัทให้เท่าไหร่เนาะสำหรับใครไม่รู้ว่าจะกรอกแบบฟอร์มตรงไหนก็ทักมาถามผมได้นะ